สวัสดีทุกๆท่านครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับซึ่งเป็นวันที่สามมิถุนายนตรงกับวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำนายดวงชะตาแต่ละราศีประจำเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ตอนนี้นะครับต้นเดือนจะอยู่ที่ราศีพฤษภ นะครับพอหลังวันที่สิบห้า มิถุนายนไปอาทิตย์ก็จะไปที่ราศีมิถุน เพราะนั้นดาวก็จะมีเกณฑ์โยกย้ายก็จะมีการเปลี่ยนชะตาระหว่างต้นเดือนกับกลางเดือนหลังเนาะอ่ะมาดูราศีแรกนะครับก็คือราศีเมษ เราจะใช้ราศีเมษเพราะว่าเราถือว่าอาทิตย์ขึ้นสู่ราศีเมษ นะครับแล้วก็อย่างราศีเมษเขาถือว่าเป็นภาคตะวันออกหมายถึงพระอาทิตย์ กลุ่มดาวนักษัตริย์กลุ่มดาวฤกษ์จะขึ้นที่ราศีเมษก่อนนะเขาก็มองกันเพราะนั้นเขาเลยจึงพูดของราศีเมษถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยวันอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนฤดูร้อนอะไรประมาณนี้นะเขาเลยเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์มาดู ราศีเมษช่วงนี้ถามว่าดวงชะตาท่านเป็นไงท่านยังมีบารมียังมีบุญหรือว่าเป็นผู้ที่ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับถือว่าตัวท่านเองก็เด่นจะได้รับ ความ ดีเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านที่ทำงานอยู่ก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่วนตัวท่านเองถ้าท่านคิดอยากจะทำงานจะลงทุนหรือจะขยายขยับอะไรโอเคเลยทำได้นะครับ ท่านจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะซื้อจะขายหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ดินชะตาชีวิตท่านจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านจะมีเกณฑ์เดินทางกลางเดือนมิถุนาไปแล้วนะเดินทางต่างจังหวัดเดินทางจะได้เดินทางบ่อยการเงินท่านก็ยังได้มาเรื่อยๆนะครับก็หมายเรียกว่ามีเงินพิเศษเงินทิปเงินจ็อบเงินโบนัสอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยภายในบ้านบางท่านอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องภายในครอบครัวญาติพี่น้องมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาบอกให้ใจร่มๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆแก้ไขไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายให้เกี่ยวกับเรื่องบ้านให้ตรวจดูระบบน้ำห้องน้ำห้องท่ามันจะมีปัญหาส่วนยวดยานพาหนะก็ตรวจดูระบบระบายความร้อนนะระบบความร้อนระบบ เกี่ยวกับถ่ายพวกของเหลวนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องความรักช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นนักนะครับท่านต้องระวังบางท่านอาจจะมีเรื่องของชู้สาว ผู้ชายก็อาจจะใจเขวหรือคิดจะมีอะไรขึ้นมาได้ประมาณนี้นะเพราะนั้นเรื่องความรักคุณต้องอดทนนะครับอะไรที่มันไม่ดีอย่าไปพูดถึงอย่าไปบ่นมันอะไรที่มันผ่านแล้วผ่านไปนะครับสรุปก็คือท่าน ที่เกิดราศีเมษช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดีนะครับเพียงแต่ให้ระวังเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์นะอย่าไปคิดอย่าไปรู้สึกเซ็งรู้สึกอะไรที่มันไม่ดีกับคนปัญหารอบข้างที่เข้ามานะครับให้คุณ มุ่งมั่นหรือทำสิ่งที่คุณคิดคาดหวังไว้เดี๋ยวมันก็จะสำเร็จของมันเองส่วนเรื่องความรักก็ระวังเรื่องของเอ่อถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังเจอคนที่มีตำหนิส่วนผู้ชายก็อาจจะมี คนมีตำหนิแม่ไม้อะไรเข้ามาด้วยก็ได้นะและดวงของคนรักเองก็ระวังเรื่องสุขภาพสำหรับดวงผู้ชายราศีเมษดวงแฟนนะครับก็จะเป็นราศีตุลเพราะนั้นแฟนต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับช่วงท้องมดลูกรังไข่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภก็ อาทิตย์อยู่ที่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่สิบห้าไอ้สิบสี่พฤษภาถึงสิบห้า สิบถึงถึงสิบสี่มิถุนายนราศีพฤษภอ่ะ เพราะนั้นท่านราศีพฤษภช่วงนี้ไม่ค่อยดีเนาะท่านต้องระวังปัญหาอุปสรรคหน่อยจะมีเรื่องปัญหาเรื่องอะไรเข้ามาเยอะเลยเนี่ยเขาเรียกปัญหารอบข้างเข้ามารุมเร้าเพราะนั้นคุณต้องอดทนท่านที่ทำงานบริษัทหรือทำงานอะไรที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีโอกาสจะถูกผู้ใหญ่เข้าไปเรียกเข้าไปพบเนาะอาจจะมีปัญหาขัดกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเอาได้ แล้วก็อย่างหนึ่งท่านก็มีโอกาสจะได้เดินทางนะเดินทางแบบกระทันหันเดินทางต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า อาทิตย์กุม ลักมันก็มีโอกาสได้เดินทางนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้นะฮะถ้าพูดถึงความรู้สึกทั่วไปคุณนะคุณมีอะไรคิดหลายอย่างช่วงนี้คิดนั่นคิดนี่แต่สับสนกับชีวิตตกลงจะเอาไงกับชีวิตชีวิตจะเอาไงดีเนาะเหมือนเรื่องว่าลังเลหรือตัดสินใจไม่ได้เพราะนั้นก็บอกให้นิ่งๆช่วงนี้ให้ดูแลความสะอาดห้องพระที่บ้านเนาะห้องบ้านไหว้พระสวดมนต์ทำบุญให้สวดมนต์ให้เจ้าที่ให้ทางอะไรดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะแล้วดวงก็จะดีขึ้นนะครับ ท่านใดที่มี ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอยู่ให้ระวังสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีสุขภาพแล้วก็ ขับรถขับเรืออะไรก็ระวังเกี่ยวกับยวดยานพาหนะอาจจะมีการซ่อมหรือการทำหรือมีปัญหาเกี่ยวกับ ยวดยานพาหนะได้นะครับ บางท่านอาจคิดอยากจะเออทำไมชีวิตมันติดขัดอย่างนี้ทำไมถึงอยากจะมีเงินอะไรเข้ามาบางคนคิดอยากจะไปเสี่ยงหรือหวังรวยทางที่ไม่ถูกหรือทำอะไรเงี้ยให้ระวังนะช่วงไม่เปิดให้นะครับเรื่องของความรักช่วงนี้ต้องระวังปัญหาการขัดแย้งกันหน่อยเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวขัดกันนะเนี่ยบางท่านก็ จะมีกิ๊กมี อะไรก็เรียกมีกิ๊กหรือมีรักที่ไม่เปิดเผยเนาะบางท่านนี่ได้คู่ที่เขามีตำหนิอยู่แล้วนะวันนั้นก็ต้องดูให้ดีด้วย การเงินท่านช่วงนี้ออกมากกว่าเข้าเนาะมันเหมือนมีเหตุต้องจ่ายต้องใช้ต้องอะไรของมันประมาณเนี้ย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของงาน มันเหมือนกับว่าคุณอยู่ระหว่างช่วงที่เหมือนจะเอายังไงกับชีวิตอะจะเปลี่ยนงานหรือจะทำยังไงจะอะไรดีสรุปแล้วคนราศีพฤษภช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องอดทนต้องเย็นๆทำอะไรอย่าเพิ่งไปคาดหวังหรือทำแล้วก็อย่าเพิ่งไปเชื่อหรืออะไรใครง่ายๆเนาะมันมีโอกาสถูกหลอกถูกลวงได้นะก็เรียกมีเกณฑ์ถูกลวงถูกหลอกถูกอะไรช่วงนี้ให้ไหว้พระสวดมนต์ไปนะครับไปไปทำบุญหน่อยก็ดีนะสุขภาพระวังเกี่ยวกับพวกกระดูกพวก ข้อพวกเข่าอะไรประมาณนี้นะ อ่าต่อไปท่านราศีมิถุน ถ้าราศีมิถุนนี่ดวงนี้ท่านก็มีโอกาสพูดง่าย เหมือนจะมีเรื่องร้อนใจเรื่องด่วนอะไรที่คุณจะต้องวุ่นเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างมีโอกาสจะได้เดินทางนะหรือมีคนเดินทางมาหาจะมีเพื่อนฝูงมิตรสหายมีอะไรเข้ามาหานะครับจะได้ข่าวดีเรื่องงาน เพราะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องงานแล้วก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้โยกย้ายได้เปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องงานบางคนอาจจะได้งานใหม่ได้ตำแหน่ง หรือบางคนก็อาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรดีๆเรียกว่าการงานคุณโอเคเนาะจะได้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายให้การช่วยเหลือ ช่วงนี้ท่านที่เป็นผู้หญิงนะราศีมิถุนเหนื่อยหน่อยเพราะนั้นคุณต้องใช้ความอดทนแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งความหวังอะไรไว้แล้วก็พยายาม ทำให้ได้นะส่วนเรื่องชีวิตครอบครัวความรักช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่ายเด้งๆบ้างอะไรของมันประมาณนี้เพราะนั้นก็เฉยๆนิ่งๆไปนะครับมันเป็นชะตาวิบากกรรมชีวิตเนาะที่คุณจะต้องรับผิดชอบต้องเหนื่อยเพราะนั้นคุณก็ต้องอดทนต้องนิ่งไปแต่เรื่องการเงินคุณก็ยังได้เงินอยู่นะบางคนได้เงินจิ๊บเงินจ๊อบเงินพิเศษเงินโบนัสหรือถูกหวยเลยหุ้นได้อะไรขึ้นมาท่านที่มีลูกก็ช่วงนี้อาจจะวุ่นเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารเนาะเด็กจะต้องอาจใช้เงินใช้ทองไอ้ลูกคนเล็กมันก็อ้อนจะซื้อนั่นซื้อนี่อะไรของเขาประมาณนี้เพราะฉะนั้นสรุปคนราศีมิถุนยังเหนื่อยโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับ ส่วนดวงผู้ชายการเงินการทองยังโอเคการงานไปได้นะครับแต่ว่าจะวุ่นเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องความรักมันมีอะไรไม่ลงตัวนิ่งไปแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีต่อไปราศีกรกฎเนาะราศีกรกฎดวงชะตาท่านดีนะครับช่วงนี้ถือว่าดวงอาทิตย์โยกหลังอยู่นะถือว่าจะประสบความสำเร็จมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเพราะนั้นดวงท่านเองก็ยังถือว่ายังมีวาสนาหรือมีบุญอยู่แต่หลังช่วงกลางเดือนไปแล้วไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังปัญหาเรื่องของ อะไรอะเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า เรื่องทรัพย์สินเนี่ยคนราศีกรกฎนะจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่บางคนอาจจะคิดจะซื้อบ้านจะลงจะขายที่หรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะแล้วก็ มีโอกาสได้ย้ายขยับมีโอกาสได้ย้ายขยับเรื่องบ้านแล้วก็มีการโอกาสซ่อมทำเกี่ยวกับเรื่องบ้าน ช่วงนี้ระวังปัญหาขัดกับผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายขัดกันเรื่องความคิดเรื่องการงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะแต่แล้วก็อย่างหนึ่งช่วงนี้ให้ดูแลทำความสะอาดที่บ้านหน่อยหาน้ำมนต์ น้ำมนต์มาพรมบ้านเนาะห้องพระห้องเจ้าสวดมนต์หน่อยรู้สึกห้องพระไม่ค่อยโอเคมันเหมือนมืดๆในบ้านคุณเหมือนมีพลังงานที่มัน ไม่ค่อยใสอ่ะมันเหมือนอึมครึมเพราะนั้นคุณหาน้ำมนต์ไปพรม บ้านหน่อยแล้วก็สวดมนต์ทำความสะอาดห้องพระนะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยชะตาจะได้เปิดขึ้น อืมและบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ติดต่องานที่เกี่ยวกับต่างประเทศอย่างเงี้ยดีงานบริษัทต่างประเทศติดต่อต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างเงี้ยดีนะเรื่องชีวิตความรักช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยดีจะเหมือนต่างคนต่างอยู่เหมือนนิ่งๆจะเฉยๆต่อกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ดวงคนรักต้องระวังสุขภาพหน่อยช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังตรวจเรื่องสุขภาพไป ส่วนญาติผู้ใหญ่พ่อใครมีพ่ออยู่พ่อระวังเกี่ยวกับหัวเข่าข้อจะไม่ค่อยดีนะพ่อกับแม่เหมือนจะไม่ค่อยจอยกันเท่าไหร่นะสรุปก็คนราศีกรกฎทำอะไรช่วงนี้ต้องระวังคน อืมเขาเรียกว่าไม่ค่อยจริงใจระวังปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะถ้าไม่เคยหยิบไปยืมเนาะถ้าจะทำบ้านอะไรก็ทำไป ต่อไปท่านราศีสิงห์ ราศีสิงห์ช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะบางท่านจะมีเกณฑ์ซื้อรถซ่อมรถเปลี่ยนรถจะมีโชคนะเบอร์รถหวยท่านจะออกนะ และท่านจะได้ข่าวดีเรื่องงานการงานท่านจะมีโอกาสได้ขยับขยายหรือได้ตำแหน่งเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขึ้น แล้วก็ การงานท่านจะมันเหมือนจะมีคนชวนดึงไปทำงานร่วมด้วยช่วยกันหรือได้งานเพิ่มขึ้นงานคุณจะเยอะขึ้นนะครับจะเยอะขึ้น ปัญหาเรื่องภายในบ้านอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจขัดกับคนรอบข้างอะไรให้คุณเฉยๆนิ่งๆไปนะครับแล้วก็บางท่านมีเกณฑ์ที่จะ ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะจะซื้อบ้านซื้อที่ดินปลูกบ้านย้ายบ้านย้ายที่โอเคได้เลยนะครับราศีสิงห์ถือว่าดี ส่วน ใครที่มีเรื่องของความรักนะความรักช่วงนี้คุณก็ต้องระวังปัญหา การขัดแย้งที่ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องบางท่านก็คนรักเก่าที่ห่างไกลกันไปนานแล้วมีโอกาสจะกลับมาติดต่อกลับมาหรือประสานกลับมาเนาะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้คุณก็ เหมือนกับต้อง เขาเรียกว่าราศีสิงห์ก็ไม่ถือว่าเสียนะเพราะว่าอาทิตย์ให้คุณอยู่เนาะเพราะนั้นก็ถือว่าเด่นเรื่องงานเรื่องอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะมีโอกาสได้บ้านได้ที่ได้รถยวดยานพาหนะและได้ตำแหน่งเรื่องงานด้วยราศีสิงห์ถือว่าดีนะสุขภาพไม่มีอะไรครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดมากกว่าเนาะเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้มันทำให้เรารู้สึกตึงๆหัวอะไรอย่างนี้อ่ะต่อไปราศี กันนะครับราศีกันช่วงนี้ดวงท่านเองต้องระวังเรื่องของ ความคิดสุขภาพเนาะเขาบอกคิดมากไม่ดีจะทำให้นอนไม่หลับนอนไม่หลับจะทำให้น้ำในหูไม่เท่ากันเพราะน้ำในหูไม่เท่ากันมันก็ทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีปัญหาต่างๆช่วงนี้คุณต้องอดทนต้องนิ่งเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ไปกินเลี้ยงสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรือจะไปท่องเที่ยวอะไรก็ได้เนาะ ช่วงนี้ปัญหาเรื่องภายในครอบครัวในบ้านในอะไรมันอาจจะไม่ค่อยเด็ดดังใจคนนั้นก็เป็นอย่างนี้คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนี้มันก็ไม่เป็นเพราะนั้นก็บอกอย่าไม่อย่าไปบ่นอย่าไปพูดอย่าไปคิดมันนะแล้วก็ บางท่านจะได้พบปะเพื่อนฝูงมิตรสหายเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันเนาะเพื่อนฝูงจะมาหาได้มีการไปพบปะได้ไปกินเลี้ยงได้ไปท่องเที่ยวไปอะไรด้วยกัน บางท่านก็ อาจจะมีโอกาสได้เจอรักเก่าที่หวนกลับกลับมาด้วยเนาะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีเรื่องความรักเรื่องคู่นะถ้าได้คู่เป็นคนต่างชาติดีต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างศาสนาอะไรประมาณนี้นะช่วงนี้ ท่านมีโอกาสที่จะ ได้เขาเรียกว่า มีโอกาสจะมีให้คนให้การช่วยเหลือหรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะในในสิ่งที่เราเราคิดเราหวังนะเพียงแต่รอก่อนว่าอย่างนี้ ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะช่วงนี้มีเกณฑ์ญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือบางท่านก็มีโอกาสจะเสียของรักมีโอกาสได้ไปงานศพเนาะ แล้วก็ตัวท่านเองก็ต้องระวังเรื่องของ สุขภาพไว้ด้วยนะเกี่ยวกับพวกกระดูกพวกข้ออะไรเงี้ยขับรถขับเรืออะไรก็ดูให้ดีด้วยเนาะแต่ส่วนมาก ระวังญาติผู้ใหญ่ก่อนเลยนะ เงินตอนนี้เดี๋ยวจะมีคนมาหยิบมายืมเงินเนาะเขาเรียกว่าจำใจเสียคนที่มาเอาไม่ใช่คนอื่นคนไกลคนใกล้ชิดที่เราพูดไม่ออกอะเหมือนให้ไปแล้วก็ให้ไปเลยไม่ได้คืนนะครับเรื่องเงินเงินเรื่องเงินยังหมุนอยู่ได้มาจ่ายไปติดไป นะสุขภาพบอกไปแล้วนะเรื่องไปแล้วอ้าวโอเคต่อไปคนราศีตุล คนราศีตุลช่วงนี้คุณต้อง อะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนคุณต้องต้องระวังเรื่องของจิตใจเรื่องความรู้สึกอารมณ์หน่อยเนาะเขาบอกว่าช่วงนี้ระวังขัดกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะเรียกเข้าไปพบเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยทำให้งานคุณเยอะขึ้นเนาะเยอะขึ้นเหนื่อยขึ้นเออเลยทำให้เหมือนกับว่า โดนผู้ใหญ่หลอกใช้ว่าช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดง่ายนะเพราะนั้น ทำอะไรต้องใจเย็นๆนะถ้าผู้ใหญ่ก็พูดอะไรก็เฉยๆไป แล้วก็ช่วงนี้ให้ทำบุญทำบุญสังฆทานทำบุญอะไรก็ได้เนาะแล้วอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเนาะทำบุญให้เขาหน่อยจะได้ดีนะมีโอกาสจะได้ทำบุญแล้วก็ มีโอกาสจะมีโชคนะเขาบอกว่าเบอร์เอ่อเบอร์บ้าน อายุแม่เออหวยจะออกอะไรเงี้ยบางท่านมีเกณฑ์จะได้ซ่อมแซมปรับปรุงซื้อบ้านซื้อที่ใหม่ได้หมดเลยนะ ช่วงนี้ไอ้คนราศีตุลนะจิตใจมันเหมือนมันเซ็งๆอ่ะมันเบื่อเบื่ออยากจะอยู่สันโดษอยู่คนเดียวมั่งอะไรของเขาประมาณเนี้ยเนาะความรักไม่ได้ดั่งใจช่วงเนี้ยอย่าไปรื้อฟื้นหาตะเข็บเนาะอะไรผ่านแล้วผ่านไปเขาบอกให้เรานิ่งๆไปไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะขัดก็ทะเลาะกันส่วน เรื่องการเงินช่วงนี้เหมือนคุณจะประหยัดจะมัธยัสถ์มันก็ออกอ่ะมันเหมือนมันได้เงินจริงแต่มันออกนะแล้วก็ ท่านใดที่มีลูกอยู่นะที่มีปัญหาชีวิตคู่กันนะดวงลูกมันดึงไว้ให้เฉพาะไอ้ลูกคนเล็กนะนะอีกหน่อยก็จะวุ่นอยู่ไอ้ลูกคนเล็กกันเนี่ยนะสรุปก็คือคนราศีตุลไปทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเนาะไหว้พระไปอะไรที่ไม่ดีอย่าไปคิดมันอะไรพวกนั้นเรื่องของความรักเรื่องคู่เฉยๆนิ่งๆห่างไปงานจะเยอะขึ้นแค่นั้นเอง ต่อไปราศีพิจิก ราศีพิจิกช่วงนี้ท่านจะมีข่าวอ่าจะเรียกจะมีโชคอะไรเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะเช่นได้ซื้อรถใหม่ทำรถใหม่เบอร์รถหวยจะออกอะไรประมาณนี้ นะเพราะนั้นก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะด้วยช่วงนี้การเงินยังติดติดขัดขัดอยู่ได้มาก็จ่ายไปหรือหมุนไปดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านด้วยนะที่บ้านคุณเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเหมือนจะอึมครึมอะนะเพราะนั้นปัญหาเรื่องภายในครอบครัวในเรื่องบ้านมันเหมือนมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันอึมครึมที่มันไม่ค่อยสดใสไม่ค่อย happy อะนะเพราะนั้นช่วงนี้พยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เรื่องภายในบ้านก็ให้เราอดทนนิ่งๆไปก่อนเนาะ เรื่องของ ความรักช่วงนี้ต้องระวังปัญหา รักซ้อนรักสามเศร้ารักเก่าจะกลับมาระวังเรื่องชู้สาวเขาว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีกิ๊กอยู่ก็ระวังความลับรั่วไหลเนอะระวังจะมีปัญหารักสามเศร้าเรื่องอะไรขึ้นมาด้วย ดวงแฟน ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยจะไม่ค่อยดีนะโดยเฉพาะผู้ชายคู่ครองสุขภาพไม่ค่อยดีให้ระวัง แต่คุณก็ยังเป็นคนถึงจะมีกิ๊กมีครอบครัวมีอะไรแต่คุณก็ยังรักครอบครัวอยู่เนาะก็ยังรักครอบครัวยังห่วงอยู่ดวงลูกก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดี เรื่องงานดวงลูกนะเพราะนั้นช่วงนี้คุณต้องระวังสุขภาพคุณด้วยสุขภาพไม่ดีระวังเกี่ยวเรื่องความดันความดันเลือดลมและเกี่ยวกับช่วงท้องนะช่วงท้องไม่ค่อยดีแล้วก็ปัญหาต่างๆมันเหมือนต้องอยู่ในสภาวะจำใจจำยอมเหมือนเซ็งอะไรก็ไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเรื่องงานโอเคนะมีโอกาสจะได้ข่าวดีเรื่องงานบ้างแต่ก็ยังไม่ลงตัว นะยังไม่ลงตัวเหมือนยังไม่ได้ดังใจ สุขภาพช่วงนี้ระวังข้อเท้าหัวเข่ากระดูกนะ เอ่อแล้วก็ ท่านใดที่ ยังมี ญาติผู้ใหญ่อยู่เนาะเอ่อถ้ามีแม่อยู่ก็พาแม่ไปทำบุญหรือคนที่แม่เสียแล้วก็ทำบุญให้แม่ไปด้วยแล้วก็ แม่อยู่ก็ช่วงนี้หาธรรมะอะไรไปฟังด้วยนะปัญหาในบ้านให้ทุกอย่าง ใช้เวลา ต่อไปท่านราศีธนู ราศีธนูจะได้ข่าวดีเรื่องงานนะครับมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีเรื่องงานบางท่านอาจมีเกณฑ์จะสมัครงานใหม่รองานอยู่ก็จะได้งานหรืองานอะไรเข้ามาเขาบอกอย่าคิดมากคิดมากโรคประสาทจะถามหาเนาะเพราะนั้น ท่านมีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ค่อนข้างสูงเนาะคนราศีธนูอะ ปัญหาเรื่องของช่วงนี้อาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีนะอาจจะมีข่าวว่าจะต้องมีการปรับปรับงานปรับตำแหน่งปรับย้ายหรือว่า อะไรที่เราคาดหวังไว้มันจะเลื่อนหมายกำหนดการออกไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะมันเลื่อนออกไปแต่ว่าได้นะเพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเครียดไปท่านใดที่คิดอยากจะต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้านทำอะไรเกี่ยวบ้านทำไปเลยนะเป็นอ่า ท่านที่เป็นสุภาพสตรีราศีธนูการเงินการทองท่านก็ยังเด่นอยู่นะได้ด้วยความสามารถของท่านท่านก็ยังยังได้ได้ดีไปยังเป็นหญิงแกร่งอยู่ เรียกว่ายังเหนื่อยอยู่คุณยังต้องต้องต้องอดทนเนาะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะสุขภาพจะไม่ดีบางท่านมีโอกาสโดนผ่าตัดเนอะ โดนผ่าตัดหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะอาจจะได้ไปงานศพอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันเหมือนมีเหตุจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอะนะอาจย้ายงานย้ายอะไรขึ้นไปเรื่องของความรักช่วงนี้มันเหมือนนิ่งๆนะคุณต้องนิ่งไปมันเด่นเรื่องงานเรื่องความรักเขาบอกว่ามีเหมือนไม่มีเหมือนเป็นไม้เข้าไปทุกทีมีโอกาสจะห่างจะไกลเพราะนั้นคุณต้องอดทนต้องนิ่งเพราะบางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ความรักว่าคู่ไปมีกิ๊กมีอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็นิ่งๆเฉยๆไปนะเป็นช่วงที่อดทนเดือนเดียวเนาะ ต่อไปราศีมังกรคนราศีมังกรเนี่ยดีนะการเงินการทองคุณจะโอเคเพราะว่าจะได้เงินจิ๊บเงินจ็อบเงินพิเศษเงินโบนัสเงินที่หายไปเงินที่หายไปก็มีโอกาสจะได้เงินเข้ามานะก็เลยได้เงินเข้ามาช่วงนี้ระวังปัญหาขัดกับผู้ใหญ่หน่อยหรือคนรักเนาะ คนรักเรื่องคู่งานคุณถ้าคิดอยากจะขยายจะขยับจะทำงานเพิ่ม หรือการขยายเรื่องงานทำไปเลยนะโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วนะก็เรียกว่าขยับขยายเรื่องงานจะเรียนรู้เพิ่มเติมจะลงทุนทำอะไรไปเลยดวงคุณเขาเรียกเป็นดวงศิลานีนะไอ้คนราศีมังกรช่วงนี้เก่งเรื่องชาวบ้านเรื่องตัวเองแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้คนราศีมังกรการเงินไม่ค่อยจับนะครับเขาบอกว่าเงินจะติดติดขัดขัดเพราะว่าอาทิตย์มันจะโคจรไปเป็นอริกับตัวมันนะนะมันก็เลยทำให้เงินถึงเราจะประหยัดอะไรมันก็ต้องจ่ายต้องเสียไปเนาะ บางท่านที่มีลูกหลานอยู่นะมีเกณฑ์จะเสียเงินให้กับลูกหลานบริวารเรื่องความรักไม่ค่อยเด่นช่วงนี้คนราศีมังกรนะครับความรักมันเหมือนจะมีเหตุต้องห่างต้องไกลเหมือนไม่ค่อยได้ดังใจมีเรื่องเซ็งๆเบื่อเบื่อทะเลาะกันเรื่องเก่าๆนะเพราะนั้นคุณต้อง อดทนนะระวังปัญหารักสามเศร้าหรือปัญหารักไม่ลงตัวเอาไว้ด้วยคนราศีมังกรเพราะอาทิตย์โคจรเป็นอริเพราะนั้นต้องอดทนนิ่งไปก่อนนะ ไปทำงานไปแล้วกันต่อไปคนราศี กุมนะคนราศีกุมนี่จะได้ข่าวดีเรื่องงานเนาะจะได้งานใหม่เปลี่ยนงานใหม่เพราะว่าราหูคุณไปเป็นป่าก็เดี๋ยวมีการจะได้บางท่านที่รองานก็จะได้บรรจุงานได้งานได้อะไรขึ้นมาเนาะงานคุณจะหนักจะเหนื่อยขึ้น ช่วงนี้คุณต้องระวังเรื่องสุขภาพความดันเลือดลม นะแล้วระวังจะมันเหมือนจะปวดข้อปวดกระดูกความดันเลือดลมไม่ดีหงุดหงิดง่ายระวังขัดกับ คนรอบข้างเนาะถ้าถ้าคุณมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอยู่นะเขาก็จะมีเกณฑ์ผู้ใหญ่เขามีเกณฑ์จะย้ายเหมือนคุณจะได้ย้ายที่ทำงาน ย้ายอาคารย้ายสถานที่ย้ายได้ผู้ใหญ่เจ้านายใหม่อะไรก็มาเนาะ มีโอกาสถ้าถ้าทำงานบริษัทต่างประเทศติดต่อต่างประเทศดีนะอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลอย่างเงี้ยดี บางท่านที่ เรื่องการเงินเนาะ ท่านมีโอกาสจะได้เงินจากคนรักหรือคู่เนาะแล้วก็มีโอกาสจะได้ทรัพย์สินนะเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์จะมีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องที่อะไรเข้ามาด้วยนะ ความรักไม่ค่อยเด่นนะเพราะนั้นคุณต้องระวังรักเก่าจะหวนกลับระวังขัดกัน นะบางท่านเจอปัญหารักซ้อนอยู่ก็ยังคาราคาสังอยู่เนอะ ญาติผู้ใหญ่ที่ใครมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นแม่อยู่ให้ระวังด้วยนะสุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้เหมือนกันมีเรื่องคิดมากกังวลวิตกอะไรอยู่ประมาณนี้ นะเพราะนั้นคนราศีกุมไปเด่นเรื่องงานได้การเงินยังหมุนได้อยู่ความรักยังไม่ค่อยโอเคทำงานต่างประเทศโอเคบ้านหลังนี้ถ้าใครมีพระโพธิสัตว์กวนอิมดีนะไปขอพรไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมดี ต่อไปท่านที่เกิดราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายของจักรราศีนะคนราศีมีนช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเนาะเขาเรียกว่ายังเด่นอยู่ในดวงคุณนะเหมือนยังมีวาสนายังมีอะไรดีอยู่เนาะผู้ใหญ่ก็ยังจะให้การช่วยเหลือคุณอยู่มีโอกาสจะได้ เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน นะบางท่านมีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถยวดยานพาหนะเบอร์บ้านเบอร์รถหวยจะออกนะช่วงนี้อาจจะวุ่นเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารนะจะได้ข่าว อืมมันเหมือนกับว่า มันมีเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีใครที่มีกิ๊กมีอะไรอยู่ระวังนะความลับรั่วไหลเนาะ ใครขับรถอยู่ต้องระวังเกี่ยวกับรถมันจะซ่อมมันจะเกี่ยวมันจะชนปัญหาเรื่องภายในบ้านเดินเหินต้องระวังลื่นตกหกล้มบ้านมันอาจจะมีการชำรุดแตกมันต้องซ่อมหรือต้องทำนะเกี่ยวกับเรื่องบ้านแต่ถ้าทำไปก็แล้วก็ถือว่าดีเนาะ เนี่ยรู้สึกความรักมันจะเด่นนะมันขึ้นเหมือนรักเก่าจะกลับมาระวังรักสามเศร้าเนาะมีคนเข้ามาดวงคุณก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดวงเรื่องการเงินคุณเด่นนะเหมือนการเงินการดีและมีโอกาสจะได้เดินทางไกลนะจะไปต่างประเทศทำงานติดต่อต่างประเทศต่างชาติหรือเดินทางต่างจังหวัดโอเคได้หมดราศีมีนถือว่ายังยังดีอยู่เนาะเพียงแต่ระวังเรื่องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะแต่เรื่องที่อยู่นั่นเอง เนี่ย แล้วก็จะวุ่นเกี่ยวกับเรื่องลูกลูกคนโตอ่ะมันอาจจะดื้อมีปัญหาหน่อยแต่ก็ถือว่าได้นี่คือภาพรวมของแต่ละราศีสิบสองราศีในช่วงเดือนมิถุนายนอยู่สิ่งอะไรที่ฟังแล้วมันมีประโยชน์ที่เราคิดว่ามันดีหรือมันตรงก็เอาไปใช้สิ่งอะไรที่มันบอกว่ามีเหตุจะเกิดอะไรเราก็ระวังเนาะเราก็อย่าประมาทในชีวิตช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญทำกุศลกันไปนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ถูกหวยรวยๆเฮงกันเอาไว้เจอกันครับ